ผมจะปลดล็อกนะครับ เราจะนับนะครับ 1 2 3 4 นี่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับหนุ่ม DIY นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการต่อ เซ็นทรัลล็อกเปิดฝากระโปรงหลังนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ สายไฟนะครับ ว่าต่อยังไงนะครับ นี่นะครับเราก็จะมีอุปกรณ์ตัวแรกนะครับก็คือ รีเลย์ 12 โวลต์นะครับ ใช้ 4 ขาก็ได้นะครับ 5 ขาก็ได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมี ปืนเซ็นทรัลล็อกอีก 1 ตัวนะครับ แค่นี้ครับเราก็ ใช้เพียงแค่ 2 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวงจรก่อนนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูวงจรเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ โดยกล่องของยี่ห้อนะครับ Motorix นะครับ ขั้วที่เราจะใช้นะครับคือขั้วที่ 3 นะครับ คือเส้นนี้นะครับ จะเป็นเส้นสีเขียวนะครับ แล้วก็จะประกอบไปด้วยรีเลย์1ตัวนะครับ 12 โวลต์ แล้วก็ ปืนเซ็นทรัลล็อก1ตัวนะครับ วิธีการต่อก็คือนะครับ เราจะใช้ เส้นสีเขียวนะครับ จากกล่องเซ็นทรัลล็อกนะครับ คือเป็นเส้นของเส้นกาวนะครับ เข้ากับขั้ว 85 นะครับของรีเลย์ ขั้วของ 86 นะครับ มาจากไฟ 12 โวลต์นะครับ จากแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับขั้ว 87 ของรีเลย์นะครับ แล้วออกใช้งานนะครับ คือขั้วที่ 30 นะครับ มาที่โซลินอยด์หรือปืนเซ็นทรัลล็อกของเรานะครับ จะมีสายสีน้ำเงินกับสีเขียวนะครับสำหรับเซ็นทรัลล็อกของผมนะครับ และอีกเส้นหนึ่งก็จะลงกาวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปดูที่รถนะครับ ว่าเราจะเดินสายไฟยังไงและไว้ยังไงนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราดูวงจรเสร็จแล้วนะครับ เราก็มา ไล่สายไฟที่ตัวรถกันนะครับ เราเริ่มจากนะครับ วงจรเส้นแรกนะครับก็คือ อันนี้คือผมได้เขียนไว้ให้ใหม่เนาะ นี่ก็จะเป็น เส้น สีเขียวขั้วที่ 3 นะครับ ซึ่งกล่องเซ็นทรัลล็อกตัวนี้อยู่ด้านในนู้นนะครับ เส้นสีเขียวนะครับ นี่นะครับเส้นสีเขียวจาก กล่อง center lock นะครับขั้ว3นะครับเราจะมาเข้า รีเลย์นะครับขั้ว85นะครับ ซึ่งรีเลย์นะครับทุกตัวนะครับจะมี ตัวเลขบอกด้านข้างตรงนี้นะครับ ให้เราถอดปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ จะมีเลขบอกนะครับคือขั้ว85นะครับ ต่อมานะครับ เป็นขั้ว ไฟ12โวลต์นะครับ ซึ่งจะเป็น รีเลย์ขั้ว86กับ87นะครับ ขั้วนี้ผมจะต่อเข้าด้วยกันนะครับ นี่นะครับเราจะต่อเข้าด้วยกันแบบนี้ เพื่อง่ายต่อที่เราจะต่อไฟ12โวลต์มาแค่เส้นเดียวนะครับเพราะ มันต้องใช้ร่วมกันนะครับ เส้นนี้ผมจะใช้เป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับซึ่งจะมาเข้า ไฟ ขั้วบวกนะครับหลัง เห็นไหมครับ หลังฟิวส์ตัวนี้นะครับ ฟิวส์ตัวนี้ก็คือฟิวส์ขั้วบวกของ central lock นะครับที่ไปไฟไปเลี้ยงกล่อง central lock นะครับเราจะ จ้ำไฟนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่นะครับเส้นสีน้ำเงินจ้ำก็เข้าสีแดงนะครับ คือไฟที่ไปเลี้ยง กล่อง central lock นะครับถ้าใครอยากรู้เส้นนี้หายังไงนะครับต้องรบกวนไปดูคลิป ที่สอนการติดตั้ง central lock vios Gen 2 นะครับ ต่อมานะครับ ขั้วที่เราจะไปใช้งานก็คือขั้ว30นะครับ30ก็จะเป็นขั้ว ตรงนี้นะครับ นี่ครับมันจะเขียนไว้ โทษด้วยครับ นี่ครับมันจะเขียน30ไว้ตรงที่รีเลย์นี่ครับ มันจะมีเขียนบอกทุกตัวนะครับขั้ว30นะก็คือขั้วที่เราจะเอาไป ใช้งานนะครับคือขั้วนี้นะครับ คือขั้วที่เราจะไปใช้งานนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะต่อจากด้านหน้ารถนะครับ ไป ด้านหลัง ฝากระโปรงนะครับแล้วก็จะ ถอด ที่กันรอยตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ มา ประตูหลังตัวนะครับ นี่นะครับเราก็จะเดินสาย มาตาม แนวของ โครงรถนี่นะครับ มาตรงนี้นะครับแล้วก็มา โผล่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับเราจะออกช่องตรงนี้นะครับถ้าหากใครอยากทราบการวางสายนะครับ เราก็จะมาตรงนี้นะครับ ผมก็จะขึ้นมาตามนี้เลยคือตอนนี้ยังไม่ได้เก็บ สายไฟนะครับเพื่อทำให้ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วก็มาด้านหลังนะครับ ตัวนี้ผมได้ติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังก็จะมีขั้ว สีน้ำเงิน นี่หนึ่งเส้นนะครับแล้วก็จะมีขั้วสีเขียว อีกหนึ่งเส้นนะครับ สีเขียวแล้วก็เอาลงกาวนะครับกับตัวโครงรถตรงไหนก็ได้นะครับ สีน้ำเงินแล้วก็ต่อเข้าด้วยกันนะครับก็คือเป็นสัญญาณไฟ 12 โวลต์นะครับมาเลี้ยงมอเตอร์ตัวนี้นะครับ การวางแนวของ มอเตอร์ ปืน center lock นะครับของผมก็จะวางประมาณนี้นะครับ จะยึดสกรูหนึ่งตัวนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวยึดของ ลวดตัวนี้นะครับ ผมจะไว้ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีการทดสอบเลยนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยนะเราก็จะมาทดลอง กันนะครับนี่ครับคือรีโมท center lock นะครับเราก็กดล็อกกันครับ นี่คือเรากดล็อกเป็นที่เรียบร้อยครับเราจะทำการปลดล็อกการทำงานของมันก็คือเราจะต้องกด ปลดล็อกค้างไว้ประมาณ5วินะครับหรือว่า4วินะครับ ฝากระโปรงก็จะเปิดออกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองแล้ว ผมจะปลดล็อกนะครับ เราจะนับนะครับ 1 2 3 4นี่นะครับ ประมาณ4วินะครับทุกคน ฝากระโปรงก็จะเปิดออกแบบนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือเวลาเราไปช้อปปิ้งมานะครับหรือว่าถือของมันหนักๆครับเราไม่ต้องเป็น เวลาต้องไปเปิดด้านหน้ารถหรือว่าต้องเอา กุญแจนะครับมาไขที่ ประตูฝาท้ายเรานะครับเพียงแค่เราก็กดรีโมทค้างไว้4วินาทีนะครับ ฝาท้ายเราก็จะเปิดโดยอัตโนมัตินะครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรต่อ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ผมลืมบอกคนไปนะครับว่า ก่อนที่จะ ฝากระโปรงเปิดโดยอัตโนมัตินะครับ เราต้องมีสปริงตัวนี้นะครับ เพื่อมา ทำให้ฝากระโปรงเราครับเปิดขึ้นเองนะครับ ซึ่งเราจะต้องซื้อมาใส่นะครับทั้ง สองด้านนะครับ สามารถหาซื้อได้ใน Lazada นะครับ ถ้าเสียงไม่ชัดหรือยังไงนะเราขออภัยด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับ โอเคครับ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ